ทองคำเนี่ยมันเอาไว้ทำธุรกิจมืดนะไปไปดูสิไปจับตาดูสิ
โอ้ ลูกได้หมักไว้มาฝากไว้เลยผลไม้
เพราะว่ามัน เพราะว่ามันก็โอ้
อ่อนซ่อนธุรกิจมืด
เออ
แกยัง
สุกเกียงคือมันแกงยาก ยังเลย
มันบ่แม่นหมักสมเกียง
ยัง
มันหมักสมเขียวหวานเลยพ่อ
แม่ง
หมักตูมนี่นะ
โอ้
เว้ย
เดี๋ยวแกอยู่ไว้ไว้อยู่ไว้ คนเฮานี่มันมีหลายอย่างปนกันไปต่างๆเขาเรียกว่าคนบางคนพอฟังบางคน มักเว้าบางคนนั้นนั่งเจ้า บ่มีงานทำบางคนเป็นหมอลำลิเกนักร้อง บางคนนั้น กะทองหาผัวพอมีบางคนนั้น พกหวีพอว่าหัวพันล้านบางคนกะขี้ข้านบ่ทำอยู่ทำกินบางคนบ่มีศีลหาลักหาปนเออเออเออ คือว่า
ห่วย
ว่ายัง
เพลงไม่ล่าสุดดิ
คนล่ำเดียวนี่
แต่ยังมันมันคือเป็นลิงๆอย่างนี้
เอาลองเบิ่งสินี่
โอ้ลองเบิ่ง
ลองเป็นแหล่เบิ่งสินี่
โอ้เอาเอาก่อนล่ำมาแหล่ลองเบิ่ง
ลองเบิ่งสินี่
มันสิเป็นได
มันต้องเห็นหลายแนวเด้ เอาสวัสดีครับท่านผู้ชมที่หลักเลยเคารพเด้อพอซุปเปอร์ยาวเด้อนี่เด้อ
ครับผมบ่าวโจซักใจดีกับเจริญสุขสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สู่คนครับทั้งหลังครับผมมาแล้วอาจารย์ชัยศิลป์นะหัวทุ่งคำให้ นะครับผมมือแอคโคเดียนประจำทีมงานเฮาครับเมื่อนี้มาพบมาพอกันนะครับ
ในรายการ
มุมเมาม่วนนะครับผมพี่น้องทางช่องซุปเปอร์ยาวบ่าวโจซักชาแนลมื้อนี้ขาดอ่าสมาชิกประจำช่องผู้หนึ่ง
ไป
เศร้าเป็นดารารับเชิญแล้วเด้เป็นดาราประจำช่องแล้ว
เออ ประจำช่องแล้ว
บรรจุให้เรียบร้อยแล้ว
มื้อนี้
<laughs> มื้อนี้ติดเวร
ติดเวร
เข้าเวรเข้าเวรเข้าเวรนะครับเพราะว่าเพิ่นเป็นผู้อ่าดูแลประชาชน
คำว่าเว้นนี่
ครับผม
เว้นจากว่าเว้น
เวรนี่คืออ่าการทำบาปทำเวรที่พอหรือว่าเวรแบบใด
เว้นเนี่ยเอาเขาต้องเรียนเรียนเรียนมูลี่เลี้ยงกันสร้างขีดเว้นไว้เนี่ย
ขีดเวรไว้
อ้อมไว้ห้ามเขาออกจากนี่นะ
โอ้เพิ่นเอิ้นว่าเวร
เอิ้นว่าเว้น
เอา ว่าก็คือว่าสิว่ากักบริเวณอะไรตัวนี้โอ้กักบริเวณ
เป็นวงเป็นวง เออบริเวณเออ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 นั่นแหละคำว่าเว้นมาจากนี่
โอ้มาจากกักบริเวณ
มาจากเอาเป็นนักน้อยโรงเรียนเคยว่าเอาตีนเอาตีนเอาตีนตูด เอาตีนขีดผิดขีดเป็นของอารมณ์
เคยตัวเนาะ
อะไรออกจากออกนี่คือเว้น
ออกจากเว้นนี้บ่ได้
เออขีดเว้นไปก่อนเออ
เออ อัน
แต่แต่แต่น้อยขีดเคยอยู่พอ
เออเออ
อันนี้หัวพอมึงนี่หัวพอ อย่าผมนำเลยนะเจ๊
อันนั้น
นำเลย
อันนั้นอันนั้นร้อยคนศูนย์นั่น
โอ้ อาจารย์ไม่เคยเหิบก็เลยบ่ได้มาเพราะว่าต้องอยู่ในบริเวณ
เออ เลยบ่ได้มา ยอมบริเวณ
อยู่ในเวร
ออกจากเว้นก็บ่ได้
เพิ่นดูแล ความปลอดภัยให้ประชาชน
เอ่อ สันสันสันติ
ครับผมอ่าเป็นสันติประชาราษฎร์นะครับก็เลยบ่ได้มานำมื้อนี้นะครับผม
สันติประชาราษฎร์ เออ สันติแปลว่าความสงบประชาราษฎร์คือราษฎรเป็นผู้ดูแลความสงบของราษฎร
คือราษฎร โอ้ครับผม
นั่นคือ
มื้อนี้คือส่งพระพักแดงองค์ตรงเดี๋ยวพักไหม เอาอาจารย์ท่านดำสิโอ้
ล่ำ ล่ำหัวกันมา ล่ำมาแล้วพวกเลิก
พักพักแดงองค์ตรงนี่คือไปล่ำหงก็มา
เอาไว้ มาหันล่างกันลูกก็มาพอดีนี่
บูย
โอ้ยมาแล้วมาหันล่างหน้าเถอะนะ นอนลืม
เลยสบโอกาสพอดี
นอนลืมมันล่ำมันเลิกมันเลิกกัน
อืม ไป ไปล่ำใส่มือขึ้นนี่พอไปล่ำใส่
โอ้ยมันล่ำมันเรานางงาม
เรานางงามเขาเนี่ยโอ้เรานางงามหน้าดีเนี่ยโอ้หากินอ้อมบ้านตัวเนี่ย
เออนี่แหละ ตอนนี้ละ เราคนท้องเรานางงามอยู่เราเนี่ย ปีปีหนึ่งเราท้องจ้างแปดปีโอ้จ้างแปดเที่ยปีเดียว
แปดเทื่อปีเดียวแปดเทื่อ
ปีเดียวแปดเที่ยเราคนท้องนี่แหละ
จนว่าเว้ยสิไปเว้าคำใดล่ำคำใดเนาะถามอีพออีพอว่าล่ำคำเกาหลามท่านว่า คันเพิ่นบ่มักเพิ่นบ่จ้างดอกว่าท่าน
เออ ว่าแนวไม่บ่ได้เด้
ว่าแนวใหม่ก็บ่ได้
อ๋อคือมันมีสัมปติประชาทานบู้มื้อนี้แม่พูดได้เลย
เออเออนั่นแม่นตัว
อืม
เอาคือบ่เว้าความนั้นเมาโจมื้อนี้พันว่า
เออนั่นแล้วว่าคนนั้นแม่ถ้าฟังสัมปติประชาทานคือนั่นมาเถอะนี่ นั่นแหละครับคนเฮามักบ่คือกัน
เออ ครับ
มันเป็นจังซั่นเนี่ย
อืม
การคนเฮานี่ก็มีเจ้ามีนายก็มี
อืม
เอออยู่ในขอบเขตของเจ้านายก็มีทั้งตำรวจทหารด้วยกันเด้
ครับผม
เออคนผู้ผู้เงี้ยกลัวเพิ่นบอกก็ไปเฮ็ดเจ้าแนว
โอ้ต้องอ่าต้องทำตามอ่าผู้ผู้ใหญ่สั่งมาผู้น้อยต้องทำตาม
เออเออต้องทำตาม ต้องทำตาม
อืม
บอกคนแน่ว่าสงกรานต์ว่างมือนึงอยู่เด้อบอกคนแน่
เออสงกรานต์ว่างอยู่
เออสงกรานต์ครับผมว่างอยู่
ว่างวันที่สิบสี่
เออ วันวันที่สิบสี่อยู่
สิบครับครับผม
เขาว่าเขาว่าเขาจ้างมาวัน
ง่ายงาน
เคลื่อนย้าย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 
เคลื่อนใหญ่เคลื่อนใหญ่
ย้ายงานย้ายงานย้ายงาน
ง่ายไม่ง่ายไปไกลโพด
เออย้ายไป
เดือนหกคุณไหม เดือนหกพุ่นโอ้ย
ย้ายไปได้ก็ดีทาตัว
อะไรอันมีก็มาได้ครับเรื่องวันที่สิบสี่เมษายน
ครับผม เอาโทรศัพท์มาก่อนก็ได้
มาก่อนก็ได้
บอกเลขโทรศัพท์อีกเทีนึงพอ
เรียงราคาศูนย์แปดเจ็ด เจ็ดแปดห้าศูนย์สามเก้าสี่
ครับ
ศูนย์แปดเจ็ดเจ็ดแปดห้าศูนย์สามเก้าสี่
นั่นล่ะครับ
โทรมาเลขนี่ล่ะ
โทรมาเลขนี้ครับ
สิบสี่เมษายนยังว่างอยู่
ครับยังว่างอยู่
เรื่องราคาบางเนี่ยยุยุ
แล้วก็ เรื่องราคาบัด
เรื่องราคาแล้วแต่แล้ว
ไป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 ตัน
แล้วแต่ผู้จ้างเป็น
ให้เจ้าภาพเป็นผู้กำหนดมาเลย
พวกกันรถมาเลย
เออนะ
สิห้าหมื่นหรือแปดหมื่นหรือแสนก็ว่ามา
ว่ามาได้เบิด
หรือจะว่าหาสิบตังค์สองบาทก็ว่ามา
หรือสามพันไปสามคน
อาทิตย์ตังค์นี่อาทิตย์ตังค์สองบาทนี่ราคาทองเด้
เออเออ มันเป็นเงิน
ว่าเป็นเงินราคาทอง
หาสิบตังค์ก็สองหมื่นผู้นี้
เออพูดแล้วเนาะ
บาทหนึ่งสี่หมื่นผู้นี้
พูดแล้ว ว่ามาขึ้นโพดขึ้นโพดตัวเนาะ
โอ้
สมัยตะกี้ผมจำได้อ่าผมซื้อทองเส้นแรกนั่นสี่พันกว่าบาท
สี่พัน
สี่พันห้านี่ล่ะ
ทอง
บาทหนึ่งเด้ผมสมัยผมซื้ออ่าแรกๆผมซื้อทอง
แต่บ้านพี่นี่หลายเด้
ครับ
หลายแล้วเป็นกระถางพุ่นละทอง
ทองน่ะทองคำน่ะเอาใส่กระถางไว้เลยดิ
ทองพันสัง
โอ้ยไปเลยได้บัด
ได้บ่ได้บ่
คนได้ครับ
ได้ได้
ได้ครับเยอะ
เอาพี่น้องมีฉะนั้นผู้ใดช่วงนี้ทองทองอีหลีราคาแพงเนาะเออบาทละสามหมื่นกว่าสี่หมื่นสามหมื่นเจ็ดสามหมื่นแปดฮอดสี่หมื่นหาผู้ใดอยากมีทองก็หาทองพันสังมาปลูกไว้คืออาจารย์ชัยศิลป์
ท่านสารวัตร
ทอง
ท่านสารวัตรตำรวจนี่
ครับ
โกวิดนี่
ครับ
สร้างดาบท่องคุณ
โอ้
เพราะว่ามันมีพวกหนึ่งทำบดีเวลาในอำเภอของท่านที่รักษาเขตของท่าน
ครับครับครับ
เฮ้ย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 นายดาบทองพูนมานี่สิ
อืม
ครับสวัสดีครับมันยังมีอันนี้ไงผมใส่รับใส่น้อครับเจ้านายเอ้ย
อ่อนน้อมอ่อนอ่อนน้อมถ่อมตนมาเออเออ
มึงไปนำเมืองบักต้องคำเนี่ยนะเขาว่ามันทำทำธุรกิจมืดเด้อนะมึงจับตาเบิ่งให้ได้เด้อไปจับตาเบิ่งคนนี้เป็นได้ขาดจะไปใส่ไม่ใส่
เออ
ครับผมครับผมครับผม
โอ้ทำผลงาน
ไปได้นะต้องต้องแอบดูมันทำอะไรเขาว่ามันทำธุรกิจมืดได้นี่ไอ้เนี่ยมันไม่ดีแล้วไอ้ต้องคำนี่นะ
เออ
เป็นตามไปตามไปดูให้ได้นะผมเนี่ย
ค่ายา
สั่ง
โอ้
เอออยากเลย
บ่บ่ขายาก็ไปปั่นพัน
จับตาดูให้ได้นะ
โอ้
ให้ดาบจับตาดูให้ได้นะกลับมาเลยไปเบิ้งแล้ว
ไปเบิ่งแล้ว กลับมาเลย
ครับบ่เห็นครับ
ฮะ
เอ้าไม่เห็นได้ยังไง ผมไปดูแล้วบ่เห็นครับผมบ่เห็นเห็นก็บ่เห็นครับ
เออ
เอาคือบ่เห็นผม
โอ้แสดงว่า
เอาเจ้านายว่าผมจับตาเบิ้งมันมึนบ่ได้นี่แหละครับผม
เอามือจับมือจับมือ
จับแบบไหนจับ มันก็บ่เห็นแล้วเนาะจับตาเบิ่งแหม
ผมก็ ผมเลยไม่เห็นนะครับ โอ้ยดาบเอ้ยพูดได้ยังไงคำว่าจับตาเขาจะจ้องดูเลยงั้นไม่ไม่ไม่บีบตาโอ้ยอะไรวะผมจะมึงไหม
เจ้านายก็บอกว่าจ้องตาเบิ่งเลยติ
โอ้ได้จะบอกว่าจ้องตาเนี่ยครับ
เออ
โอ้ยฟังโอ้ยนึกว่าคนปึกขนาดนี้ยังมีคนปึก
เว้าไทยอ่ะ
บ่ได้คนปึกขนาดนี้ยังมีอยู่เลย
สารวัตรเว้าไทยเดี๋ยว เดี๋ยวเคสนี่อ่าผู้ออกคำสั่งผิดหรือผู้รับคำสั่งผิดเคสนี่
ผิดทั้งสอง ถ้ารู้ว่าปึกปานนี่นะไม่บอกดีกว่า
ยังมีกลัวอีกอยู่ ไม่บอกดีกว่า
ไม่บอกดีกว่า ไปเอาไปดูใหม่ไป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 ใหม่สิ
เออ
กลับมาเห็นแล้วครับ
เห็นแล้ว
เห็นแล้วครับ บ่จับตาได้เห็นแล้วครับเห็นครับเห็นครับเห็นครับผมไปจองเฮียนมาครับ บอกอันนี้นั่นเต้เขียดขายครับ
ไอ้เหี้ย
ธุรกิจมืด
ธุรกิจมืด โอ้ย
เต้เขียดขายนี่จะก็ได้หนูมากพะนะ
โอ้โอ้มันออกหากินย่ำมืด
เออ ธุรกิจมืด
โอ้มืดแท้
เมื่อจะก็ได้หนูมากครับเมื่อนี้ก็ได้เขียดอีโม่มาครับ แกเตะเขียดขายครับหากินย่ำมาขึ้นครับ โอ้ยนึกว่าทำอะไรมันธุรกิจมืดแบบนี้โอ้เขาทำกินทุกวันโอ้ ไม่ไหวแล้ววะ โอ้ยนอนดีกว่า เอาไปเลย
หน่วยข่าวกว่างส่งส่งข่าวมา
ส่งเข้ามาว่าบางนี้บ่นอนเห็นได้เสีย มันเฮ็ดธุรกิจมืด มาบอกทางมาโทษมาทางสารวัตร ส่งดาบนี่ไปจับตาดูคนนี้เห็นนี่มองท้องมันจับตาดูนะแม่ดาบต้องไปจับตาดูนะพะนะ กลับมา กลับมาไม่เห็น
โอ้
โอ้
โอ้ยเดี๋ยว
ไม่เห็น
บักทองพูนทำธุรกิจมืด โอ้ยบักทองคำ ดาบทองพูน
เออต้องพูด
สารพัด
สารวัตรโควิด
อยู่ใส่ซุมือ
ตายหมดเลย บอกไม่คือไม่
โอ้
สี่สี่สิบห้าปีผ่านมาผมเนาะ เดี๋ยว
โอ้ย
เดี๋ยวพอเป็นบอลแล้วไม่ไม่ผม
ขึ้นว่าอาจารย์ไม่ขึ้นเหือบเด้เนาะ
โอ้
ออกกวดล่างออกกวดล่างธุรกิจมืด
บอกครับไม่กันเหอะไปไปไปจับตาได้ไหม
จับตา
ตำรวจได้ไหม
จับตาดูดิท่านดาบต้องพูดหมด ทองคำเนี่ยมันเอาไว้ทำธุรกิจมืดนะไปดูสิไปจับตาดูสิ
โอ้ย เอา ลูกได้หมักไว้มาฝากไว้เลยผลไม้
เพราะว่ามัน เพราะว่ามันก็โอ้
อ่อนซ่อนธุรกิจมืด
ยังเดี๋ยวเนี่ยแกยังเดี๋ยวเนี่ย
แกยัง
สุกเกียงคือมันเกียงยาก ยังเลย
มันบ่แม่นหมักสมเกียง
ยัง
มันหมักสมเขียวหวานเลยบ่
แม่ง
หมักตูมนี่นะ
โอ้ โอ้ย เดี๋ยวแกอยู่ไว้ไว้อยู่ไว้
คุณแกเปียก มันสิออก้
โอ ย
ถ้าทุบมันก็บ่อยากแตก
ก็หาหน่วย ไงมันก็นี่นะมันคือหมดแล้วว่าบางสุกเกียงมันต้องมาสุกเกียงเลยไปโอ้ยเลี้ยงเลี้ยงกันซ้ำโอ้ นี่หิวสมอยู่ไปโอ้ โอ้
หมักตูมพี่น้อง มีดอีโตฟันแล้วก็ขวดนวลใบเข่าสุดตัวเนาะที่มันแกเปียกกันนะ
เขาเป็นหนึ่งสักวันมันเป็น
หนึ่งสะกอนมันจะบ่หึ่นกินดิบก็ได้แต่ว่ามันอยากออกหึ่นแต่ขันเฮาหนึ่งนี่มันสิบ่หึ่นนะ
มักตุมนี่
หมักตูม
มักตุมมีหลายมีมีสองตุ่มเลย
อ่ามีสองตูม
เออตุ่มตังก็มีเนี่ย
เออ
ตุ่มตังอันนี้ตุ่มตุ่มหวาน
อันนี้ตูมหวาน
ตุ่มกาก็มีอีกเนี่ย
สามตัวเขา
เออสามตุ่มกา
หมักตูมตังหมักตูมกาหมักตูมหวานหมักตูมตังนี่คนกินได้บ่
เออกินได้ตุ่มตังมันอันเหนียวกว่านี่
หมักตูมกาได้บ่
ตุ่มกานี่กินบ่ได้ขม
ขม
อืม
โอ้
ลูกเหลืองสุกเหลืองงามมัวเงี้ยมัวเงี้ยกว่านี้อีก ตรงกลาง
ใหญ่กว่านี้อีก
เออแต่ว่าเปียกคล้ายๆกันแต่ว่าว่าซุ่มที่เปียกแกน
แต่ว่า อืม
ตรงกลางนี่เปียกก็คันคันคันหน่วยแก่มาเปียกมันพังเอง
โอ้ครับ
พังเองที่ตั้งในขาวก็ลาก
อื มครับผม
ตรงกลางนี่กินได้อยู่แต่ว่าขม
อืมขม
อืมเป็นยา
อืมเป็นยาพร้อม
ตรงกลางนี่
อืมอันนี้
คันมักตูมแห้งนี่จังนึงอีก
ยังสิมีบักตูมแห้งอยู่บุ้ยพี่น้องผู้ใดเคยกินครับพี่น้องเอ่อคอมเมนต์มาเว้าสู่กันฟังครับเขาใบบักตูมเนาะพ่อเนาะตะกี้เขาไปให้ไปหน้าเก็บบักตูมเนาะ
นี่ล่ะ เมื่อบักตูม
เออใบเขากินบุ้ยได้การด้วยกัน
มีหมากไม้ที่กินได้ก็มีหลายแนว
ครับ
เออการการหาอยู่หากินได้กี่โอ้ยหากินเก็บมังม่วงปลา
หอม
เดี๋ยว
ครับ
ม่วงปลาต้นหวานก็หวาน
แม่นครับผม
บ้านนี่ต้นมักตินตัง
อืมอืมอู้แซ่บ
ตินตังต้นน้อยๆดอกแดงๆ
แซ่บดีแซ่บดี
เป็นต้นน้อยๆเด้ขึ้นหานี่เด้
อ่าแม่นแม่นแม่นครับแซ่บ
อยากจะไว้เขาเก็บเห็ดไปเพราะเขาเก็บหวาน
ครับ มาเป็นพวง
แล้วมาปรุงเลี้ยงนี่เป็นเชี่ยคือหมักตะมิ้นนี่
อ่า ครับ
หน่วยสูงเหนียวห้อยเก็บหวาน
อ่า ผลไม้ป่า
เออมักมักเบนบ้านนี่
อีสานบ้านเนาะ เออ
น้ำกากซ่า
เออ
หน่วยอย่างแกไว้
เออ
ขึ้นหาเก็บใส่ถุง
ครับ
มากินมักเบนน่ะ
ครับ
ย่ามมันโอ้ยแซ่บ
เอ
มักไส้เด่นบ้านนี่เป็นพ่วงเด็กแกไว้ตัว
ยแซ่บ อ่า เออนั่นแล้ว
มักว่ามันเนี่ยสีชมพูองค์ตรงผุนโอ้ย
เอาบ่บ่แม่นยามนี่ติบักยามบักว่า
เออย่ามนี่ละบอกบอกว่าย่ามดำหน้า
บักมาบักหวดขา เออบักบักบักหวดขายามนี่บักหวดขา
เออบอกหัวขาย่ามนี่ละอืมอืม
อ่าบักว่ายามลำหน้าอืม
อยากอยากกินของหวานยายจิ๋วบอกไปหากินยังก่อน
อืม
เออ
อยากกินของหวานน่ะ
ยังกินไป ไปกินอ้อยเพื่อนนะ
<laughs>
บอกผัวเขาป้าอ้อยไหม
เอากับแม่นความเล่าล่ะของหวานเนาะ
เจ้ากายไม่ยังกันอยากหวานอันนี้เป็นป้าอ้อยอยู่ข้างเจ้าก็มันเอาหักเอาจากลำเนี่ยพะนะ โอ้
อย่าหวานปานใดว่าติ
ยมันมันของหวานแน่นอนของหวานเป็นเขาเราซ่องเลยเสื่องคุณ เมื่อที่มาของหวานนี่จังเนี่ยเถอะ
<laughs> โอ้
เออ นี่แหละเจ้านาย
ครับ
สั่งกับสั่งบ่ถือก็มี
อ่าต้องต้องชัดเจนกับคำสั่ง
เออ ชัดเจนคำสั่งเอาผู้นี้ก็ รักษาสัจจะเนี่ย
ครับผมทำตาม
รักษาสัจจะทำตามตัวแนว
ทำตามอย่างเคร่งครัด
ให้ว่าจับตาก็ต้องจับตานำจับตาเบิ่งเนี่ย
เออ
กำมาบ่เห็นพุ่นเนี่ย
บ่อันบักเฮ็ดธุรกิจมืดนั่นแหม
บ่นอนเฮียนได้บักบ้านนี่
คำมาไปรถ
คำมาไปเลย
ว่าแต่มืดลง
เออแต่เมื่อลงเห็นไฟบ่เห็นไฟยังไปเลย เขาบ้านเขาบ่เห็นไฟเขามา
<laughs>
สงสัยตัวเฮียนใกล้กันโทษพวกเขาลงพัก
โอ้ เออคือไปสู่มือแท้ว่าติ
ไปเสมอดอกมันมันมันขายยันจะติดกับไอ้นึงอันนี้นอนละวัน
<chuckles> รวยขึ้นรวยขึ้นบัดเนี่ย
เลือกขึ้นเลือกขึ้นแบบว่า
<chuckles>
สร้างจับตานี่แหละ กำมาบ่เห็นมัน
เออ
ไม่เห็นได้ยังไงเขาบอกมันไปทุกวันเนี่ยมันธุรกิจของมันน่ะมันเป็นธุรกิจมืด
เออ
ไม่เห็นเลยครับ ทำไมไม่เห็นแล้ว ก็ท่าน สารวัตรก็บอกว่าให้ผมจับตาได้ครับ ครับไม่เห็นนะครับมืดบ่ได้ครับ โอ้ <laughs> ประมาณละ
<laughs>
นี่ละความสัตย์ซื่อความสัตย์ซื่อของคน
โอ้ ครับผมนั่นล่ะพี่น้องนะครับความซื่อความสัตย์เป็นสิ่งที่ต้องปฏิบัติต้องทำตาม
นี่ละ อืม เออตัดเลยตัด ต้องปฏิบัติต้องทำตามเพิ่นมา
อืม ครับผม
คือกระทืบเท่าต้องกระทืบเท่าเด้ตำรวจเนาะ
อ่าอ่าแม่นแม่นแม่นครับผม
เออ แล้วพอได้เคยเคยเป็นตำรวจใช่ไหม
โอ้โธ่ เป็นตำรวจอ่ะ บุ้ยอยู่อ่ากองปราบปราม หรือว่าอยู่ไฟอ่า
เน้น เน้นตำรวจ
เน้นตำรวจเลย
เป็นเน้นได้กี่มีตำรวจรักษาพระเน้นหลาย
โอ้ โอ้
ตั้งกันเองนะ
โอ้ โอ้คือจังเพิ่นว่าตำรวจพระอันติ
เออ
พระตำรวจอันติโอ้
นั่นละ
อันนี้อันนี้เน้นตำรวจ
นี่ตำรวจ พอนี่หลายนี่
เออ
เอออยู่วัดเออเรียนหนังสือมีสองสองร้อยกว่ารูปอ่ะ
ครับ
มือตั้งเว้นกัน
เออ
แต่เป็นตำรวจ รักษา
อ่าไปรักษา
รักษาพระเณรออกจากวัด
เออค่อยดูแล
ไว้ดูแล
อ่า
ปกติ
ปกติดีบ่
ดีบ่ ไม่ได้นอนเลย
ไปไปตามฮีตตามข้องบ่เออรักษาศีลบ่นั่นติโอ
นี่ละนี่ละ รักษาศีลบ่เลยเป็นตำรวจพระ มาตำรวจเณร
้ ตำรวจเนี่ย
แล้วว่าเคยเป็นตำรวจ
ผมได้ผมเคยได้ยินแต่ว่าอันตำรวจพระพระตำรวจนะโอ
ไม่เคยเออนั่นแหละนี่เราตำรวจมีเด้สมัยก่อน
้ อื มถือแต่งตั้งจากไหน
พอนี่เลื่อนไปสอบทำเอกไปสอบผลในตำรวจเขาเขากระบี้ผลนี่
สอบอ่ะ
สอบ
บ่แม่นว่าสิแต่งตั้งขึ้นเป็นรถ
อืม ว่าท่านนี่ไป
โอ้
คิดว่าสิไปนะ <laughs> ว่ามันไกล เขาเลยยุบก่อน
อยู่ก่อน
ไม่ได้นอทอเอกสอบตำรวจไม่ได้เลย หมดสิทธิ์
เออ
พร้อมกับพระ
เออ
พระครู
ครับ
สอบครูก็ได้พร้อมกันในปีนั้น
ครับ
ยุบหมด
ยุบก่อนคันแม่นไปท่านก็คือได้สอบอยู่
เออ เออได้สอบอยู่
อื
มันไปกับเขาสอบสอบพอดีกลับมาไม่ได้สอบซ้ำพอแล้ว
ม ครับ แม่นแม่นเนาะตะกี้เนาะผู้ใดเรียนทำเอกได้สอบเป็นครู
เออ เออเป็นว่าตำรวจเนี่ย
สอบเป็นตำรวจทหารได้เนาะ
เออเออ
อื
สมัยนั้นเพราะ
ม
ขึ้นว่าสิไปสอบมันละสอบก็สิบ่ได้ดอกละวะ
เออ
ก็คือเขามันไกลโพด กระบี่พุ่นไหม
อยู่ใส่บูบัดดิ
ไปตัวมันไม่มีตัว
เอาคลิปนี้ก็สมควรนะครับสิได้ล่าผีล่าน้องเดินทาง
ไปลั่นมันนั่นพวกนี้
มื้อเนี่ย
เออทั้งเออยังก็อำเภออำเภอไสงามยังก็
อำเภอไทรงาม
บ้านบ้านไสงาม
บ้านไทรงามก็ว่าแน่อำเภอไทรงามแล้วว่าซั่น
ไสงามแต่ละพี่น้องป้องไปมื้อนี้มื้อนี้เป็นงานนะเขาจะดอก
ครับ
งานไม่ใหญ่ดอกงานบุญแจกเขา
มันงานบุญแจกเขานะครับผมพี่น้อง
เนี่ยเขาเขาจ้างเขาเขาจ้างเขาเดือนละสามหมื่นกว่าเนี่ยละ
อืม ครับผม
มาเมียเอาแต่
อ่า
แดนเซอร์มันพอเงี้ยเอ้ยกับหมอลำจักสี่หาตัว
เอา เอาแต่นักแสดงไปเวทีเครื่องเสียงอยู่นำเจ้าภาพ
อยู่พุ่นอยู่กับเจ้าภาพหมด
เจ้า
โอ้ย
อุ้ยมุกนี่ว่าดูแล้ว
โอ้ย วัดวัดไปเที่ยวเด้อ
คือ
เออ
เจ้าภาพนี่บางเจ้าภาพเพิ่นงบประมาณบ่ถึงครับเพิ่นก็สิหาเวทีเครื่องเสียงไว้ให้หรือบางเทื่อก็บ่มีฮอดเวที
อ่า ให้ไปเฮาไปให้ เออ
เอาตะแคร่เอาเตียงมาตั้งเรียงกันหรือว่าบางเทื่อก็เล่นอยู่พื้นก็ก็มีเด้พี่น้อง
ต่อ
แล้วแต่เจ้าภาพเพิ่น
ต่อไปมันแม่นตาเฮาเด้
ครับ
หมอลำวงไงทุกอย่างสิไปในสิหมดเพราะว่าพอไปเห็นอยู่ต่างประเทศมาแล้ว
ครับ อืม
อยู่อินเดีย
โอ้
อินเดียนี่เดี๋ยวนี้บ่มีวง
ครับ
เป็นห้านน้อยๆเอาเนาะเขาจะแก้ไปเลย
อืม
เล่นเรื่องชั่วโมงเลิกไปเลย
ลบเลยจบเลย
จบเลย ไม่เกินนั้น
เออ ครับ
แล้วไทยก็สิมาคือกันเพราะว่ามันนี่เอเชียคือกันนี่
อื ม ครับครับผม
เพราะว่าประเพณีประเพณีมันไหลมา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 
ประเพณีมันไหลมามันไหลหาดมาอืม
คือยังอ่าเฮาก็ไหลไปทางเกาหลีเกาหลีซุมื้อล่ะ
ครับผมแม่น
มันก็ค่อย ไป
ครับ
ฉะนั้นมื้อนี้ครับหมดเวลาพอดีนะครับด้วยท่านผู้ชมที่รักและเคารพลูกเต่าเหล่าหลานพ่อสุปญาวอวยพรในทุกคนเด้อมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองเหลืองเหลื่อมในหน้าที่การงานความเจ็บยาได้ความไข้ยามี มีเงินร้อยบาทเป็นร้อยล้านเด้อลูกเต้าและครูบาอาจารย์มีศิษย์นักเรียนพ่อข่าววานิชเกษตรกรสู้กูสู้คนอยู่ต่างประเทศเกาหลีฮ่องกงไต้หวันไสก็สร้างลูกเอ้ยอย่าลืมพ่อลืมแม่เด้อ <laughs> เมื่อนี้พ่อสุมายาว
ผมบ่าวโจศักดิ์ใจดีครับพร้อมด้วยอาจารย์ชัยศิลป์ณหัวทุ่งคำให้
ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ